ค่ะ ช่วงปฏิบัติบูชานะคะ วันนี้มีออนไลน์กันนะคะ วันเสาร์แล้วก็มีนะคะ สี่สิบ กว่าชีวิตนะคะ ก็ขอน้อมอัญเชิญ พลังบุญจากพระนิพพาน ข้าแต่องค์สมเด็จ พระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา ผู้มีพระมหาเมตตาต่อปวงสรรพสัตว์ทั้งสามโลก ลูกนี้ต่ำต้อยมีบุญน้อย ลูกมองเห็นภัยอันตรายใหญ่ ในนรกโลก มนุษย์โลก เทวพรหมโลก ลูกไม่ปรารถนาที่จะมาเวียนว่ายตายเกิด เป็นคน เทวดา พรหมอีกต่อไป ลูกตั้งใจจะเป็นคนดี มีศีลห้าครบ เคารพพระรัตนตรัย ขอติดตามองค์สมเด็จพระพิชิตมาร บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าพระนิพพานทันใดในชาตินี้ ลูกกราบขออนุโมทนาสาธุ กับบุญบารมีของท่านผู้มีพระคุณอย่างสูงสุดทุกๆพระองค์ มีองค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระยสงฆ์ทั้งหลาย ผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรม คุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ เทพเทวาพรหมทั้งหมด ขอได้โปรดประทานพลังทิพย์ พลังจักรวาล พลังบุญแห่งแสงทิพย์นิพพาน ฉับพลันรังสีรัศมีหกประการ แสงอริยทรัพย์ อริยธรรม วิสุทธิทิพย์ เพื่อเพิ่มบุญบารมี ความดีทั้งสิบทัศของลูกให้เต็ม เพื่อตัดกิเลสตัณหาอุปทาน อวิชชา โรคภัยไข้เจ็บบาปกรรม ให้หมดไปเร็วไว เพื่อขอให้มารอย่ามีช่อง ขอให้มีความดีมีอานิสงส์ ให้มารพ่ายแพ้ไป เพื่ออุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ญาติมิตร สรรพสัตว์ทั้งสามโลกให้หลุดพ้นภัยจากการเวียนว่ายตายเกิด มีปัญญาฉลาดเข้าใจในพลังบุญ บริสุทธิ์นิพพาน ถึงอริยมรรคอริยผล ทั่วทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สัมปติฉามิ สัมปจิตฉามิ นิพพานสุขขัง เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ อธิษฐานจิต เพื่อการคืนกลับอมตะทิพย์นิพพานนะคะ อิติสุขโตองค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสี พระบรมธรรมบิดาอาราธนานัง พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง ผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรม อาราธนานัง มาตาปิตุอาราธนานัง คุณครูบาอาจารย์อาราธนานัง เทพเทวาอาราธนานัง โอมมสี พรหมรังสีนามเตสัพพทุกขังสัพพโรคังสัพพพยังวินาศสันติสัพพราภังภวันตุเม อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชังขอเดชเดชะโปรดมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเทิน อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชังขอเดชเดชะโปรดมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเทิน อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะโปรดมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด ด้วยเดชเดชะแห่งบุญบารมี ที่เหล่าลูกๆพุทธบริษัทได้กระทำมาตั้งแต่ชาติแรกจนจบในชาติปัจจุบันด้วยทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ลูกขออัญเชิญพระบารมีขององค์พระเบื้องสูงทุกพระบารมีทุกพระบาททุกพระองค์ขอได้โปรดมารวมตัวกันสงเคราะห์ลูกและหลานบริวารลูกๆทุกคนให้เข้าถึงอรหัตผลเร็วๆไวๆในชาติปัจจุบันนี้คำว่าไม่มีไม่รู้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ช่วยคนไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บไม่สำเร็จขออย่าได้มีขอให้ลูกมีปัญญาได้ช่วยชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปขอให้ได้ตายอย่างรวดเร็วทันใจไม่ต้องทุกข์ทรมานร่างกายจนเกินไปขอเข้าถึงพระนิพพานโดยฉับพลันทันใดในชาติปัจจุบันนี้พร้อมด้วยลูกหลานบริวารทุกท่านเทอญ สาธุสาธุสาธุ ต่อไปนะคะบทสวดมนต์แล้วนะคะ เราลูกๆขอบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ อิมินาสกการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิ เราลูกๆขอกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ เราลูกๆขอนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันสามครั้งนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราลูกๆขอขมาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ วันทามิพุทธัง สัพพะเมโทสังขมะคะเมพันเต วันทามิธัมมัง สัพพะเมโทสังขมะคะเมพันเต วันทามิสังฆัง สัพพะเมโทสังขมะคะเมพันเต เราลูกๆขอกล่าวไตรสารณคมพร้อมกันนะคะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต่อไปสมาทานศีลห้า เราเป็นฆราวาสนะคะ รักษาศีลห้าไปนิพพานได้นะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาติยามิ ลูกขอเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเองและไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่า อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาติยามิ ลูกขอเว้นจากการลักช่อของผู้อื่นด้วยตนเอง และไม่ใช้ให้ผู้อื่นลักช่อ กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาติยามิ ลูกขอเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาติยามิ ลูกขอเว้นจากการพูดเท็จ คำไม่เป็นจริง และคำล่อลวง อำพรางผู้อื่น สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาติยามิ ลูกขอเว้นจากการดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของธรรมต่างๆ อานิสงส์ของการมีศีลห้า สามข้อพร้อมกันเลยนะคะ สีเลนะสุขตินยันติ แปลว่าศีลทำให้ไปสู่สุคติ สีเลนะโภคสัมปทา แปลว่าศีลทำให้ได้โภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ แปลว่าศีลทำให้ไปพระนิพพาน ถวายพรพรพระรัตนตรัยพร้อมกันเลยนะคะ บทอิติปิโสพร้อมกันค่ะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธา เทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปัญญิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุครานิอัฏฐปุริสบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย บาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุหุตตรังบุญญาเขตตังโลกัสสติ ต่อไปนมัสการพระอรหันต์ทั้งแปดทิศ หันธรรมยังสรพันเยนะ พุทธมังคละ คทายโยพนามาเส สัมพุทโธทิปะทังเสโท นิสินโนเจวามัน ชีเม โกนทันโยปุปาภาเค จา อาคเนยเยจะกันสโป สาลีปุนโตจะทังคีเน หรติเย อุปาลีจา ปัจฉิเมปิจะ อานันโท พายัพเพจาขวัมปติง โมคัลลาโน จะอุนตะเร อิสาเนปิงจราหุโล อิเมโคมังคราพุทธา สัพเพ อินทาปตินทิตา วันทิตาเต จะอัมเหหิ สกการเรหิจะปูชิตา เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพโสทีภวันตุโน อิเจวะมันจันตะมนัสเนยังมนัสมาโนรตนันตยังยัง บุญญาภิสันทังวิปุลังอลันทัง ตัสสานุภาเวนะหาตันตารายโย เหล่าลูกๆขออาราธนาพระธรรม อมตะธรรมของพระนิพพาน พร้อมกันเลยนะคะ พระมา จาโลกา ทิปติสัพปติง กันอันชลีอัน ทิวรังอายาจถา สันติทสันตา ปราชังคชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกรรมปิมังประชัง สาม บดีพรหม เป็นบรมในโลกา มีฤทธิ์และเดชานุภาพใน คณาพรหม ทำอันชลีวาสถินอาจหน้าที่สมควรแล้วก็บังคม ธุลีบาทพระศาสดา ขอพร บวรเลิศสุขประเสริฐมโหรา ว่าปวงประชา สวน้อยก็ยังมี เชิญองค์ พระสัมพุทธ บริสุทธิ์พระอินทรีย์โปรดปวงประชาชี ให้ลู่ทางเกษมสาร จึงองค์มุนีปราชวรนาถพระไทยบาน รามพรหม ก็โดยทานพระการุณ ยาภามีขอเชิญ พระคุณท่าน ผู้เปรียบปานพระชินสี ปรนเผยพระธรรมชีให้กระจ่างสว่างเทิน เหล่าลูกๆขอขมากรรมพร้อมกันเลยนะคะ ขอให้ตัดบาปตัดกรรมแล้วก็ตัดในส่วนที่เป็นอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรมและวิบากกรรมที่บังเกิดขึ้นในตลอดการมีชีวิตให้กับเหล่าลูกๆด้วยเชิญขอขมากรรมพร้อมกันนะคะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหติโลกนาถังอภิปูชยันติพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาปฏิปฏิบูชายะสาธุสาธุสาธุโยโทโสโมหจิตเตนะพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดารัสมิง ปาปะกโตมยาคมัคคเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาศสันติโยโทโสโมหจิตเตนะพุทธรัสมิงปาปะกโตมยาคมัคคเมกตัง โทสังสัพพปาปังวินาศสันติโยโทโสโมหจิตเตนะ ธัมมรัสมิงปาปะกโตมยาคมัคคเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาศสันติโยโทโสโมหจิตเตนะสังฆรัสมิงปาปะกโตมยาคมัคคเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาศสันติโยโทโสโมหจิตเตบิดามารดานรัสมิงปาปะกโตมยาคมัคคเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาศสันติโยโทโสโมหจิตเต คุณครูบาอาจารย์นรัสมิงปาปะกโตมยาคมัคคเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาศสันติโยโทโสโมหจิตเต เทพเทวาพรหมนรัสมิงปาปะกโตมยาคมัคคเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาศสันติ โยโทโสโมหะจิตเต เจ้ากรรมนายเวร นารัสมิง ปาปะกโต มยา ขมัคขเมกตัง โทสังสัพพปาปัง วินาศสันติ ขอขมากรรมภาคภาษาไทยพร้อมกันเลยนะคะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้าได้สบประมาทพลาดพลั้งต่อหน้าและลับหลัง ก็ดีที่ควรก็ดีที่ไม่ควรก็ดี ต่อคุณพระวิสุทธิพุทธรังสีพระบรมธรรมบิดา คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ต่อคุณบิดามารดา ต่อคุณครูบาอาจารย์ ต่อเทพเทวาพรหม ต่อเจ้ากรรมนายเวร บาปกรรมทำเวรมาแต่ชาติปางก่อน จนถึงชาติปัจจุบันนี้ เพราะข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการ อยู่ในอวิชชาบัดนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าทำบาปได้บาปจริง ทำบุญได้บุญจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง ทำดีได้ดีจริง ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้มาขอถึง คุณพระวิสุทธิพุทธรังสี พระบรมธรรมบิดา คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวาพรหมเจ้ากรรมนายเวร จงมาอก จงมายกโทษมาอดโทษ ให้ข้าพเจ้าหายบาปหายกรรมหายเวร หายจากอาการเจ็บป่วย เจ็บหลังเจ็บเอว ปวดหัวเสียดท้อง ปวดทั่วสัมปพางกายเสียวทั่วสัมปพางกาย ข้าพเจ้าขอมอบ ถวายต่อคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ต่อคุณหลวงพ่อร่วงหลวงพ่อคง ข้าพเจ้าจะถือบริกรรม อยู่เช่นนี้ เรื่อยๆ และตลอดไป และขอให้เทพเจ้า เมตตาบิณฑบาตเหล่าลูกๆให้ออกจากอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรมด้วยเทอญ นะโมตัสสะตัดกรรมตัดเวร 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 สุทินนังวัตเมธานัง กรรมเวรอาสวะขยาวหังนิพพานังโหนตุ ทุติยัมปิ สุทินนังวัตเมธานัง กรรมเวรอาสวะขยาวหังนิพพานังโหนตุ ตติยัมปิ สุทินนังวัตเมธานัง กรรมเวรอาสวะขยาวหังนิพพานังโหนตุ และเหล่าลูกๆขอน้อมอัญเชิญพระคาถาที่ทำให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นพระคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า เผยแพร่โดยองค์คุณครูพึ่ง และก็หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค และก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง ขอพระองค์ท่านเมตตาให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม และเปิดความเจริญนี้ได้อย่างฉับพลันทันใดด้วยเถิด พร้อม กันนี้เหล่าลูกๆขออัญเชิญพระคาถาและตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภภวันตุเม มิเตพหุหัตติ พุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิราทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหัตติ พุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิราทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภภวันตุเม มิเตพหุหัตติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ จากนี้ไปนะคะ เปิดไป ส่งบุญ ด้วยคาถาส่งบุญพ่อพระพุทธเจ้าหน้า ยี่สิบห้า นะคะ คาถาส่งบุญพ่อพระพุทธเจ้าพร้อมกันเลยนะคะ นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอัปปมาโน ธัมโมอัปปมาโน สังโฆอัปปมาโน ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างนี้ ปฏิบัติบูชาในวันนี้ เกิดอานิสงส์ผลบุญเพียงใด ขอถวายต่อผู้ที่มีพระคุณทุกท่าน ท่านเจ้าคุณนายคุณทุกท่าน จนถึงให้เพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย และให้ได้ออกจากความเป็นสัมภเวสี เพื่อจะเป็นผู้ที่เรียกว่าจบกิจปรงภาระลง และเลิกตายอีกต่อไป สาธุ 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 อนุโมทนาสาธุในการปฏิบัติบูชาและในการส่งบุญนะคะ พร้อม โดยการที่เรานั้นนะคะ จะเริ่มที่จะ มีในเรื่องของธรรม วิปัสสนาและสมาธิโดยการเชิญพ่อใหญ่นะคะ พร้อมกันอีกต่อไปนะคะ สาธุ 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 อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะคะ ในการปฏิบัติบูชาธรรมนะคะ สาธุค่ะ